วิธีเยียวยาอดีตที่ดีที่สุดนั่นก็คือการให้อภัยตัวเองค่ะทุกคน หน่อยเนี่ยนะคะได้ inbox นะคะมีคน inbox มาถามนะคะว่าอยากจะย้อนอดีตกลับไปเหลือเกินเพราะว่าตัวเองเนี่ยได้ทำผิดพลาดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเพื่อนนี่แหละนะคะแล้วก็รู้สึกผิดกับตัวเองตลอดเวลานะคะแล้วตอนเนี้ยเราเหมือนว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยคือเรายังต้องคิดนะคะต้องเอาตัวเองเนี่ยนะคะเอากลับไปคิดในเรื่องอดีตนะคะที่ผ่านมาหลายหลายปีแล้วก็ยังคิดไม่ตกอยู่งั้นนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความที่แบบรู้สึกผิดตลอดเวลานะคะหน่อยก็เลยอยากจะมาตอบคำถามเผื่อเป็นให้หลายๆคนนะคะที่เจอปัญหานี้อยู่ได้แก้ปัญหาไปร่วมกันก็คือ อ่าหน่อยมีตัวอย่างหนึ่งนะคะในหนังสือนะคะพลังแห่งชีวิตนะคะของแจ็คแคนฟิลด์เขียนไว้นะคะมีตัวอย่างแบบนี้แหละนะคะที่อ่า มีเด็กคนนึงเนาะนะคะที่เขาเนี่ยแต่ก่อนเขาเป็นคนที่แบบเกเรมากเลยนะคะแล้วก็ไปแกล้งนายอำเภอนะคะแล้วก็เขียนชื่อนายอำเภอประจานไว้ว่าไอ้เธอมันไอ้โง่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะนายอำเภอก็เหมือนแบบว่าอับอายขายหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็จับตัวเด็กคนนี้ไม่ได้นะคะแต่ว่าพอเด็กคนนี้เติบโตขึ้นเขาก็รู้สึกผิดอยู่ในใจว่าเออวันนั้นน่ะถ้าเขาย้อนอดีตไปได้เขาก็คงจะไม่ไปทำอย่างนั้นนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่า มันแก้นะคะความรู้สึกผิดตรงนี้ไม่หายนะคะเหมือนว่าเราปกปิดมานานแต่ว่า เราก็รู้ว่าเราเป็นคนทำนั่นแหละนะคะที่เราเป็นคนทำให้คนอื่นเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยนะคะ ทีนี้คนนี้เขาไปตัดสินใจนะคะพอเขาไปเข้าใจในเรื่องของการให้อภัยตัวเองนะคะก็ ในเคสนี้เหมือนกันนะคะถ้าสมมุติว่าคุณมีอดีตใช่ไหม ถ้าคนที่คุณไปทำผิดด้วยเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่นะคะถ้าคุณทำให้ตัวเองรู้สึกออกจากความรู้สึกผิดไม่ได้คุณก็ควรจะที่จะไปเจอหน้าเขานะคะแล้วก็พูดออกมาขอโทษด้วยความจริงใจว่าฉันไม่ได้ทำผิดไปแล้วนะคะถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ในวันนั้นใช่ไหมคะที่มีความรู้สึกในตอนเนี้ย เราอาจจะบอกคนในอดีตของเราว่าเธออย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะก็ได้ในอดีตใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้นะคะเราเป็นคนคนนี้ในปัจจุบันนะคะเราสำนึกผิดแล้วเราก็ควรจะไปพูดขอโทษกับเขาด้วยความจริงใจนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจนะคะเราขอโทษอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ พูดออกไปเพื่อให้เราสบายใจนะคะส่วนคนที่เขาจะ เขาเรียกว่าอะไรเขามีปัญหากับเราหรือเป็นคนที่เราทำเนี่ยนะคะ เขาจะยกโทษหรือไม่นะคะนั่นก็แล้วแต่เรื่องของเขาใช่ไหมคะก็ เราต้องขอโทษด้วยความจริงใจนะคะส่วนตัวเราล่ะนะคะก็ต้องมาให้อภัยตัวเองค่ะวันนี้นะคะเราไม่มันไม่มีประโยชน์อะที่จะเอาอดีตนะคะมาเขาเรียกว่าอะไรเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะมันมันเหมือนแบบว่าชีวิตเรามันเหมือนไม่ไปไหนอะนะคะสิ่งหนึ่งที่คุณทำได้คือการให้อภัยตัวเองนะคะถึงแม้ว่าคนอื่นนะคะจะไม่ให้อภัยคุณเลยนะคะแต่สิ่งที่ คุณจะทำได้ได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเองนะคะสามารถให้อภัยตัวเองได้ถึงแม้ว่าไม่มีใครให้อภัยตัวคุณเองให้อภัยตัวคุณเองได้นะคะเพราะชีวิตสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ คุณในวันนี้นะคะ ไม่ใช่คุณในเมื่อวานนะคะ คุณสามารถที่จะเติบโตพัฒนาขึ้นในด้านความคิดด้านจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้ จงให้อภัยตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ทุกวินาทีนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ ผลของการกระทำนะคะ ผลของการตั้งใจที่จะเป็นคนใหม่นะคะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ แล้วสักวันหนึ่งนะคะ เมื่อคุณอ่าเรียกว่าอะไร คนที่คุณเป็นตอนเนี้ยนะคะ แล้วแล้วคุณไปขอโทษ คนที่คุณเคยทำผิดกับเขาไว้นะคะ ก็อาจจะเห็นความดีของคุณในสักวันหนึ่งแล้ว สุดท้ายเขาอาจจะยกโทษให้คุณก็ได้นะคะ แต่มันจะมีประโยชน์เลยถ้าคุณไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ แล้วก็เอาความรู้สึกผิดแบบนี้มาบอกไว้กับตัวเอง ว่าฉันน่ะคงแก้ไขอะไรไม่ได้สถานการณ์นี้เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็อยู่กับความรู้สึกผิด โดยที่เราไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่หน่อยแนะนำคือถ้าคนที่คุณทำผิดอยู่ด้วยไปขอโทษเขาก่อนเลยนะคะทำให้คุณได้สบายใจขึ้นนิดนึง แล้วตั้งใจที่จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคะ ส่วนคนที่เขาจะให้อภัยหรือไม่ไม่เป็นไร คุณให้อภัยตัวเองก่อนแล้วเริ่มใหม่ตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วเวลานะคะจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าไอ้สิ่งที่เราตั้งใจจริงๆเนี่ยนะคะ มัน ฉันอยากจะเป็นคนดี ฉันอยากเป็นคนใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คุณได้เจอสถานการณ์ที่ดีคนที่ดีนะคะ เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน